بسم الله الرحمن الرحيم.
ฉะนั้นประการต่อมาพี่น้องเรารู้คุณลักษณะแล้วเนี่ย ประการต่อมา dajjal มันจะออกมาจากไหนล่ะ dajjal ฮะ dajjal ที่ผมจะเขียนแผนที่ให้พี่น้องเนี่ยผมจะบอกพี่น้อง dajjal เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันจะเริ่มปรากฏปรากฏตัวครั้งแรกจากดินแดนฝั่งทิศตะวันออกทิศตะวันออกในที่นี้คือทิศตะวันออกของนครมะดีนะห์นะครับและท่านรอซูลก็อธิบายต่อไปว่าทิศตะวันออกในที่นี้นั้นออกมาจากเมืองคูรอซานเมืองคูรอซานเนี่ยหรือแคว้นคูรอซานในสมัยก่อนเนี่ยนะครับปัจจุบันก็มีแคว้นคูรอซานปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศอะไรพี่น้องประเทศอิหร่าน เมืองคูรอซานอยู่ในประเทศอิหร่านนะครับและเวลาที่ dajjal ปรากฏตัวออกมาแล้วจะมีพวกยิว จะมีพวกยิวนะครับติดตามมาด้วยจากเมืองอัสบาฮานเมืองอัสบาฮานก็อยู่ในประเทศอิหร่านนั่นเองและเวลาที่มันปรากฏตัวออกมาแล้วมันจะเดินทางไปรอบโลกผืนแผ่นดินนี้ไม่มีหมู่บ้านใดไม่มีเมืองใดยกเว้นแต่ dajjal มันจะเข้าไปที่เมืองนั้นไปสร้างความเสื่อมเสียยกเว้นเสียแต่สองเมืองเท่านั้นนั่นก็คือนครมักกะฮ์กับนครมะดีนะห์ซึ่ง dajjal ไม่สามารถที่จะเข้าเมืองทั้งสองได้เพราะ allah ตะอาลานั้นได้มอบหมายให้มีบรรดามาลาอิกะฮ์เฝ้าทุกๆประตูทางเข้าเมืองทั้งสองนั่นนะครับมีหะดีษบทหนึ่งจากท่านอบีบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับพี่น้องสังเกตนะเราเนี่ยน้อยครั้งจะได้ยินหะดีษที่รายงานจากท่านอบูบักรซิดดีกนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในหะดีษที่ท่านอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานหะดีษนะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัดดัจญาลุยะครุจุมินอัรดินบินมัชริกิยุกาลุละฮะคุรอซานนะครับท่านรอซูลบอกว่า dajjal นั้นมันจะออกมาจากดินแดนดินแดนหนึ่งทางฝั่งตะวันออก ซึ่งดินแดนนั้นหรือเมืองนั้นจะถูกเรียกว่าคูรอซานเมืองนี้อยู่ในประเทศอิหร่านยัตบะอูฮูอักวามุนเวลาที่ dajjal ปรากฏตัวออกมาแล้วจะมีคนเนี่ยจะมีกลุ่มคนใหญ่ๆเลยเนี่ยติดตาม dajjal นะครับ พี่น้องอยากรู้ไหมติดตามเพราะอะไรเพราะมันทำสิ่งที่มหัศจรรย์ได้อย่างมากมายนะครับติดตามแล้วเนี่ยกาอันนะวูจูฮะฮุมอัลมาจานุลมุตรกะท่านรอซูลบอกว่าคนที่ติดตาม dajjal เนี่ยใบหน้าของพวกเขาเนี่ย เหมือนกับมาจานอันมาจานหมายถึงอะไรหมายถึงตุสหมายถึงโล่ โล่ที่เขาใช้ในในสงครามนะครับท่านรอซูลบอกว่าใบหน้าของคนที่เดินตาม dajjal เนี่ยเป็นสหายเป็นพรรคพวกของ dajjal เนี่ยใบหน้าของพวกเขาเหมือนโล่ เปรียบถึงโล่เพราะอะไรพี่น้องเพราะคนเหล่านั้นมีหน้าใหญ่ กลมใหญ่นะฮะใบหน้าเนี่ยใหญ่แล้วอัลมุตรกะหมายถึงอะไรหมายถึงหนังที่หุ้มโล่ และท่านรอซูลเปรียบใบหน้าของคนเหล่านั้นด้วยกับหนังที่หุ้มโล่เพราะอะไรเพราะคนเหล่านั้นใบหน้าด้วยใบหน้าที่กลมใหญ่แล้วเนี่ยใบหน้าเนี่ยผิวเนี่ยหนาแล้วก็เนื้อแน่นไม่ใช่คนผอมซูบแต่อย่างใดแต่เป็นคนที่หน้ากลมแล้วก็หนังเนี่ยหนาและก็เนื้อนี่แน่นนี่เป็นคุณลักษณะของคนที่จะติดตามdajjalในช่วงก่อนวันกิยามะห์ฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับท่าน rasulullah ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ายัตบะอุดดัจญาละนะครับเมื่อdajjalปรากฏตัวออกมาแล้วเนี่ยจะมีคนที่ติดตามdajjalเนี่ยมิลยะฮูดีอัสบะฮานจากอะไรพี่น้องจากคนยิวในเมืองอัสบะฮาน พี่น้องแปลกใจหรือเปล่า คนยิวไปอยู่ในอิหร่านได้ยังไงล่ะ เขาเขียนเขาเขาบอกประเทศชื่ออะไรนะสาธารณรัฐ islam อิหร่าน ใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนวันกิยามะห์พอdajjalปรากฏตัวจากดินแดนนั้นแหละ เริ่มปรากฏตัวจากดินแดนนั่นแหละแล้วจะมีคนยิวที่อยู่ในเมืองอัสบาฮานในปัจจุบันเนี่ยบางที่บางครั้งเขาจะเรียกว่าอัสฟาฮานหรือก็อัสบาฮานเหมือนกันนะครับฉะนั้นเรียกได้สองอย่างทั้งอัสฟาฮานและก็อัสบาฮานจะมีคนยิวทั้งหมด เจ็ดหมื่น คนติดตามdajjalอะลัยฮิมุตตอยาลิซะท่านรอซูลบอกว่าคนยิวเหล่านั้นที่ติดตามdajjalเนี่ยพวกเขาจะโพกผ้าเดี๋ยวตอยาลิซะหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงผ้าสีขาว หมายถึงผ้าสีขาวที่นักบวชหรือพวกบาทหลวงของพวกยิวเนี่ยเขาจะใช้คลุมไม่คลุมศีรษะก็พาดไว้ที่บ่าของเขานะครับบ่าของเขาฉะนั้นท่านพี่น้องรู้ไหม ทำไมคนยิวในยุคก่อนวันกิยามะห์เนี่ยจึงมีจำนวนมากในประเทศอิหร่าน เพราะประเทศอิหร่านตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าอะไรพี่น้องเรียกว่าบิลาดุลฟุรสหรือว่าบิลาดุลฟาริสหมายถึงอะไรหมายถึงดินแดนของพวกพวกอะไรพวกเปอร์เซียเห็นไหมพวกบูชาไฟสมัยก่อนแล้วอิหร่านในสมัยก่อนเนี่ยเป็นหนึ่งในดินแดนที่มีพวกยิวอาศัยอยู่เก่าแก่ที่สุด หนึ่งในดินแดนที่มีพวกยิวอาศัยอยู่อย่างเก่าแก่ที่สุดซึ่งปรากฏนะครับปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ว่าคนยิวที่เคยอยู่ในประเทศอิหร่านเนี่ยในในดินแดนคูรอซานสมัยก่อนเนี่ยอยู่ตั้งแต่ก่อนคริสตกาลตั้งแต่ในศตวรรษที่ห้าก่อนคริสตกาลแล้วนะครับตั้งแต่สมัยพอเกิดสงครามนะครับ เกิดสงครามสมัยนั้นเนี่ยคนยิวอยู่ในปาเลสไตน์ใช่ไหมอยู่ในปาเลสไตน์เนี่ย กษัตริย์คนหนึ่งแม่ทัพคนหนึ่งภาษาอาหรับจะเรียกบุคตุนัสซรแต่จริงๆเนี่ยนบุคนัสซรคนยิวเขาจะเรียกว่านบุคนัสซรนะกษัตริย์คนนี้แม่ทัพคนนี้ยกทัพไปปราบพวกยิวที่ปาเลสไตน์สมัยก่อนเนี่ยใช่ไหมปราบแล้วเนี่ยก็จับพวกยิวเป็นพันๆคนเนี่ยจับมาเป็นเชลยใช่ไหมครับแล้วก็นำตัวพวกเขาเดินทางออกมาแล้วก็มาทิ้งเอาไว้ที่เมืองดินแดนมาวะรออันนะฮรอยนี่ดินแดนประเทศ ที่อยู่หลังจากอยู่หลังแม่น้ำทั้งสองแม่น้ำทั้งสองในที่นี้คือแม่น้ำดิจลากับฟูรอตก็คือแม่น้ำไทรกริสกับแม่น้ำยูเฟรติสที่ตั้งอยู่ในประเทศอิรักฉะนั้นดินแดนประเทศที่อยู่หลังจากแม่น้ำเนี่ยก็คือทางขวาทิศตะวันออกเนี่ย เติร์กเมนิสถานอุซเบกิสถานคาซัคสถานหรือแม้กระทั่งอิหร่านก็ตามเนี่ยก็จะอยู่หลังจากดินแดนที่เรียกว่าดินแดนที่อยู่หลังจากแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติสพวกยิวจะถูกนำมาทิ้งไว้ที่นั่นนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วพวกเขาก็จะอพยพมาอยู่ในอิหร่าน ในคุรอซานในอัสบาฮานตั้งแต่สมัยนั้น จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยมีคนยิวจำนวนมากที่อยู่ในอิหร่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายและพอใกล้วันกิยามะห์ก็จะยิ่งมีจำนวนมากยิ่งขึ้นโดยเหตุนี้เองเวลาที่ดัจญาลปรากฏตัวท่านรอซูลบอกว่ามันเริ่มมาจากไหนจากคุรอซานใช่ไหมจากอิหร่านเนี่ยแหละและโดยเฉพาะยิ่งพอดัจญาลปรากฏตัวแล้วโดยเหตุนี้จึงมีคนยิวจำนวน เจ็ดหมื่น คนจากเมืองอัสบาฮานติดตามดัจญาลเดินทางไปรอบโลกฉะนั้นจึงเป็นเป็นมุญิซะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ถึงอะไรถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านะครับฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายประการต่อมาในเมื่อเรารู้ลักษณะแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันจะเกิดจากไหนมันจะเดินทางยังไงคราวนี้ครับพี่น้องครับมันมีชีวิตอยู่หรือยังตอนนี้ มันมีชีวิตอยู่หรือยัง มีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่น้องจำหะดีษได้ไหมที่ท่านตะมีมัดดารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยท่านเนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นคนเป็นอาหรับนะแต่เป็นอาหรับคริสเตียนเป็นอาหรับคริสเตียนนะครับผมจะอ่านหะดีษให้พี่น้องฟังวันนี้ นะครับหะดีษบทนี้บันทึกอยู่ในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมนะครับเป็นหะดีษยาวนะครับครั้งหนึ่งพี่น้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยให้คนประกาศ ให้คนประกาศนะครับแล้วบอกว่ายังไงพี่น้อง อัสศอลาตุญามิอะห์อัสศอลาตุญามิอะห์นี่บรรดาซอฮาบะห์ให้บอกให้มาละหมาดรวมกันที่มัสยิด ให้มาละหมาดรวมกันที่มัสยิดนะครับและท่าน rasulullah ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ละหมาดเสร็จสิ้นกับบรรดาซอฮาบะห์เรียบร้อยแล้วเนี่ยในวันนั้นมีสตรีร่วมละหมาดอยู่ด้วยท่าน rasulullah ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขึ้นไปนั่งบนมิมบัรและท่านรอซูลก็หัวเราะวะฮุวะยัดฮักท่านรอซูลขึ้นไปนั่งบนมิมบัรแล้วก็หัวเราะแล้วก็พูดว่าลิยันซัมกุลลุอินซานินมุศ็อลลาฮุคนที่มาละหมาดให้นั่งจงนั่งอยู่กับที่ของเขาในมัสยิดนั้นแล้วท่านรอซูลก็ถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าอะตะดะรูนะลิมาญะมะอะตุกุมพวกเจ้ารู้ไหมทำไมวันนี้ข้าฉันจึงได้รวมให้พวกเจ้าอยู่ที่มัสยิดวันนี้ บรรดาซอฮาบะห์โดยกับมารยาทแล้วก็บอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก allah วะรอซูลุฮุอะลัม allah และรอซูลเท่านั้นที่รู้ดีพี่น้องเห็นไหมนี่คือมารยาทของบรรดาซอฮาบะห์ถึงแม้บางครั้งที่ท่านรอซูลถามเนี่ยนะครับบางครั้งท่าน rasulullah ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามคำถามเนี่ยซอฮาบะห์รู้คำตอบแต่บรรดาซอฮาบะห์ก็บอก allah วะรอซูลุฮูอะลัมนะครับเป็นการเป็นมารยาทที่ดีที่ปฏิบัติต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่พี่น้องจำไว้อย่างคำคำนี้นะครับเราจะใช้ได้เมื่อไหร่ใช้ได้ต่อเมื่อท่านรอซูลมีชีวิตเท่านั้นนะ สมมติวันนี้มีคนถามคำถามหนึ่งเราบอก allah วะรอซูลุฮูอะลัมได้หรือเปล่าไม่ได้นะ ท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้ว เพราะผมเคยได้ยินพี่น้อง ถามคำถามก็บอก allah วะรอซูลุฮุอาลัม ต้องบอกว่า allah อาลัมเท่านั้น นะครับหากว่าท่านรอซูลถามเราในขณะที่ท่านรอซูลมีชีวิตเนี่ยเราพูดได้ ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราจะบอก allah วะรอซูลุฮุอาลัมไม่ได้นะครับเราจะบอกว่า allah อาลัมเท่านั้นนะครับ allah ตะอาลาพระองค์พระองค์คือผู้ที่รู้ดีที่สุดและท่านรอซูลก็ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าวันนี้ที่ฉันรวมพวกท่านเนี่ย ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าฉันปรารถนาหรืออะไรหรือกลัวอะไร แต่การที่ฉันได้รวมพวกท่านในวันนี้ที่มัสยิดเนี่ยเพราะฉันต้องการที่จะบอกให้ฟังถึงเรื่องราวของตะมีมอัดดารี ตะมีมอัดดารีพี่น้องจำชื่อไว้ดีๆนะครับเพราะว่าท่านตะมีมอัดดารีนั้นกานะรจุลันนัสรอนียันท่านเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นคนเป็นคนคริสเตียนฟะจาอะฟะบายะวะอัสลัมแต่ท่านเดินทางมายังนครมะดีนะห์ให้สัตยาบันต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าจะช่วยเหลือว่าจะเชื่อฟังจะปฏิบัติตามจะช่วยเหลือจะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับท่าน rasulullah ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็เข้ารับ islam วะฮัดดะษนีหะดีษันวาฟะกัลลซีกุนตุอุฮัดดิซุกุมอันมะซีฮิดดัจญาลแต่สิ่งที่ฉันจะบอกพวกท่านเนี่ยเพราะว่าตะมีมอัดดารีมาเข้ารับ islam แล้วเขามาเล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ฉันเคยเล่าให้พวกเจ้าฟังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับดัจญาลมันตรงกันนะครับฮัดดะษนีอันนะฮูรกิบะฟีซะฟีนะตินบะฮรียะตินมะอะซะลาซีนรจุลันมินลัคมินวะจุซามนะครับและท่านรอซูลก็บอกว่าตะมีมอัดดารีมาเล่าให้ฉันฟังว่าครั้งหนึ่งเขาโดยสารเรือทะเลเรือเดินทะเลซาฟีนะหมายถึงเรือเดินทะเลลำใหญ่ๆไม่ใช่ไม่ใช่เรือเล็กๆเหมือนที่เราออกไป จับปลาไม่ใช่นะพี่น้องไม่ใช่เรือหางยาวนะครับแต่เป็นเรือเดินทะเลลำใหญ่นะครับซึ่งในการเดินทางครั้งนั้นมีคนเดินทางไปกับเขาสามสิบคนด้วยกัน เป็นสามสิบคนเนี่ยส่วนเป็นเป็นคนอาหรับที่เป็นคนคริสเตียนจากเผ่าลัคมินและเผ่ายูซามเพราะอาหรับที่เป็นคริสเตียนมีหลายต่อหลายเผ่าด้วยกันและหนึ่งในนั้นคือเผ่าลัคและเผ่ายูซามนะครับและท่าน ตะมีมิดดารีก็บอกฟาซะฮาบะบิฮิมุลเมาจุชะฮรันฟิลบะฮรีเล่าให้ฉันฟังบอกว่าในขณะที่เขาอยู่บนทะเลอยู่บนเรือเนี่ยเกิดพายุคลื่นพายุอย่างรุนแรงเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆด้วยกันซุมมาอัรฟะอูอิลาญะซีเราะตินฟิลบะฮรีฮัตตามะกริบิชชัมซินะครับพออยู่พอในเวลาหนึ่งเดือนนั้นเกิดคลื่นพายุลมแรงบนในทะเลนั้นน่ะ คลื่นมันก็ซัดเรือเนี่ยไปอยู่ใกล้เกาะเกาะหนึ่งนะครับซึ่งเกาะเกาะเนี้ยอยู่บนทะเลมันอยู่ทิศที่ดวงอาทิตย์ตก พี่น้องอยากรู้ใช่ไหมดัจญาลอยู่ตรงไหน ดวงอาทิตย์ตกตรงไหน ทิศตะวันตกแต่ว่าอิลามะฮัตตามะกริบิชชัมส์เป็นสุดดินแดนที่ดวงอาทิตย์ตกสุดขอบแล้วที่ดวงอาทิตย์ตกนะครับฟะจาลาซูฟีอักรบิฟีอักรุบิสซาฟีนะพอลมพัดไปอยู่ใกล้เกาะแล้วคนที่อยู่อาศัยบนเรือลำนั้นที่โดยสารเรือมาก็ขึ้นเรือลำเล็กๆขึ้นเรือลำเล็กที่ติดมากับเรือด้วยใช่ไหมพี่น้องขึ้นเรือลำเล็กเพื่อที่จะออกจากเรือลำนั้นเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับฟาดะคอลุนยาซีรอพอลงเรือลำเล็กที่ติดมากับเรือแล้วก็เข้าไปยังเกาะเกาะหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆนั้นฟาลากิยัตฮุมุนดา บะตุนอะฮลาบุกะซีรุชชะรีท่านตะมีมัดดารีบอกว่าพอฉันลงไปที่ที่เกาะเกาะนั้นแล้วเนี่ยปรากฏว่าสิ่งแรกที่เห็นเนี่ยเห็นสัตว์ตัวหนึ่งเรียกว่าดาบะ สัตว์ตัวนี้เป็นสัญญาณวันกิยามะห์เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันสัตว์ตัวนี้ทำไมพี่น้องสัตว์ตัวนี้ขนทั้งตัวเลย ขนทั้งตัวเลยโดยที่แยกไม่ออกว่าตรงไหนด้านหน้าตรงไหนด้านหลังอันไหน บั้นท้ายของมันไม่รู้เลยเพราะมีแต่ขนทั้งนั้นเลยนะครับ ลายดรูนะมากุบุลุฮุมินดุบุริฮิมินกัสรติชะรีนั่นเองคือขนเยอะโดยไม่รู้ว่าอันไหนด้านหน้าด้านหลังฟะกาลูไวละกิมาอันติคนที่ไปสามสิบคนจึงบอกว่านี่ ไว้ละความวิบัติแล้วนี่เจ้าเป็นอะไรกันเนี่ย นี่เจ้าเป็นอะไรนะครับฟะกาลัดมันก็พูดว่าอานันจัสซาซาพูดได้ด้วย ตัวนี้พูดได้นะพี่น้องแล้ววันกิยามะห์จะออกมาแล้วจะพูดด้วย นะครับแต่วันที่คนที่สามสิบคนที่ไปเจอวันนั้นบนเกาะนะมันบอกอานันจัสซาซาฉันเป็นจัสซาซา คนสามสิบคนไม่เคยได้ยินมาก่อนก็เลยถามว่าว่ามันจัสซาซาแล้วจัสซาซาคืออะไร พี่น้องรู้ไหมสัตว์ตัวนั้นพูดว่าอะไรไอยไอยุฮัลกอมอินตอลิกูอิลาฮาดะรรจุลิฟิดดัยรฟะอินนะฮูอิลาคบาริกุมบิลอัชวาก พอชายสามสิบคนถามว่านี่เจ้าเป็นอะไรยัสซาซาคืออะไรไอสัตว์ตัวนั้นมันพูดว่าอะไรสัตว์ตัวนั้นแหมไอสัตว์ผมก็พูดไปพี่น้องคือสัตว์ตัวนั้นน่ะเขาก็พูดบอกว่านี่อย่าเพิ่งถามเลยไปที่ถ้ำนั้นก่อนไปที่ถ้ำนั้นที่ถ้ำนั้นมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอยู่ในถ้ำนั้นชายคนนั้นน่ะเขาอยากจะรู้สิ่งที่เจ้ารู้มากกว่าฉันสิ เขาอยากจะรู้สิ่งที่เจ้าอยากรู้มากกว่าเสียอีกนะครับพอชายสามสิบคนได้ยินเช่นนั้นพี่น้องท่านรอซูลเล่าให้ฟังบอกว่าไงลัมมาซามิอัตซัมมัตละนารจุลันฟาริกนามินฮาอันตะกูนะชัยฏานะท่านตะมีมัดดารีบอกว่าพอพวกเราได้ยินเช่นนั้นแล้วจากจากที่สัตว์ตัวนั้นพูดแบบนั้นแล้วพวกเรากลัวเลยกลัวว่าสัตว์ตัวเมื่อกี้ที่มันพูดเนี่ยเป็นชัยฏอน เป็นชัยฏอนก็เลยทำไมพี่น้องฟันตอลักนาซิราอันฮัตตาดะคันนัดดัยรพวกเราเลยรีบไปยังถ้ำนั้นด้วยความรีบด้วยความรีบเลยเพราะคิดว่าสัตว์ตัวเมื่อกี้เป็นชัยฏอนว่าง่ายๆเป็นเป็นผีนั่นน่ะนะพอเห็นสัตว์ตัวนั้นพูดแบบนั้นแล้วเนี่ยก็เลยรีบเลยรีบไปที่ไปที่ไปที่ถ้ำฟาอิซาฟีฮิอาซะมุอินซานินรอไอนาฮุกัตตุคัลกัน ท่านตะมีมัดดารีบอกว่าพอพวกเราไปถึงถ้ำนั้นแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เห็นนั่นคือผู้ชายคนหนึ่งคนคนหนึ่งร่างกายเขากำยำยำกำยำคือตัวเขาหนาใหญ่เนี่ยนะครับไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยว่าอาชัดดูวิซาก่อนเป็นคนที่ดูแข็งแรงมากๆนะครับมัจมูอาตุนยาดาฮูอิลาอุนุกิมือทั้งสองเนี่ยถูกมัดไว้ที่คอของเขา มือทั้งสองของของคนคนนั้นที่อยู่ในถ้ำนะถูกมัดไว้ที่คอแบบนี้ มาไบนะรุกบะตัยฮิอิลากะบัยฮิบิลหะดีดตั้งแต่หัวเข่าของเขาจนกระทั่งถึงถึงตาตุ่มเนี่ยมีเหล็กเนี่ยนะครับถูกเหล็กเนี่ยยึดพันธนาการไว้กับผนังในถ้ำนั้น นะครับกุนนาไว้ละกะมาอัน พวกเราจึงถามว่านี่ความวิบัติแล้วนี่เจ้าเป็นอะไรกันเจ้าเป็นใครกันเนี่ยนะครับกอละกอดกอดัรตุมอะลาคบารี เขาบอกว่าเจ้ามาวันนี้ผู้ชายคนที่ในถ้ำบอกว่าเจ้ามาวันนี้เนี่ยฉันอยากจะรู้ข่าวมากเลยเจ้ากำลังนำข่าวมาบอกฉันแล้ววันนี้ไหนบอกฉันหน่อยสิว่าพวกเจ้าเป็นใครกันนะผมไม่อ่านภาษาอาหรับนะจะได้ไม่ไม่เปลืองเวลานะครับคนที่อยู่ในถ้ำบอกว่าไหนบอกฉันหน่อยสิว่าพวกท่านเป็นใครกันนะครับคนที่มาสามสิบคนก็บอกว่าพวกเราเป็นอาหรับ พวกเราเป็นคนชาติอาหรับพวกเราขี่เรือมาโดยสารเรือมาปรากฏว่าเรือเนี่ยเกิดขึ้นทะเลกลางทะเลเป็นเวลาเดือนหนึ่งจนกระทั่งว่าพัดเรามาถึงเกาะเกาะนี้พอมาถึงเกาะเกาะนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเรามาเจอสัตว์ตัวหนึ่งเมื่อกี้เขาบอกเขาเป็นยาซาซาเราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นข้างหน้าเป็นข้างหลังเนี่ยพูดได้ด้วยนะเราถามเขายาซาซาคืออะไรเขาก็บอกให้เรามาที่ถ้ำเนี่ยแล้วพอเขาพูดเช่นนั้นเราก็เลยกลัวคิดว่าเขาเป็นชัยฏอนนะก็เลยมาที่ถ้ำแล้วก็มาเจอท่านนี่แหละนะครับและผู้ชายคนในถ้ำคนที่ถูกตึงคนที่ถูกพันธนาการก็ถามคำถามต่อว่า ไหนลองบอกฉันหน่อยที่ว่าอินทผลัมที่เมืองไบซานที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ในประเทศซีเรียเนี่ยไบซานเนี่ยนัคลีไบซานเนี่ยเป็นยังไงแล้วนะครับชายกลุ่มนั้นก็ถามว่าเจ้าท่านอยากเจ้าอยากรู้อะไรถึงถึงอินทผลัมที่เมืองไบซานนี่แหละ เขาถามว่าอะไรไปน้องเขาอยากรู้ว่าตอนนี้อินทผลัมเหล่านั้นที่เมืองไบซานเนี่ยมันออกดอกออกผลหรือยัง นะครับ ผู้ชายกลุ่มนั้นก็บอกออกแล้วออกดอกออกผลแล้วและผู้ชายคนที่ถูกตึงไว้ในถ้ำนั้นนะครับก็พูดว่าอะไรยูชิกุอัลลาตุสมิรนะครับใกล้แล้วที่อินทผลัมที่ดินแดนนั้นจะไม่ออกดอกออกผล แล้วเขาก็ถามต่อบอกว่าไหนบอกฉันหน่อยถึงทะเลสาบอะไรพี่น้องอัตตบารียะทะเลสาบทะเลสาบนี้นะครับไหนบอกฉันหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงบ้างในขณะนี้ นะครับบรรดาคนเหล่านั้นก็ถามต่ออีกว่าและทะเลสาบเนี่ยท่านอยากรู้อะไรล่ะที่อยู่ที่ประเทศอยู่ที่เมืองชามเนี่ยแถบประเทศซีเรียปาเลสไตน์เลบานอนนะครับจอร์แดนอยู่แถบนั้นนะครับ แล้วเจ้าอยากรู้อะไรชายคนนั้นก็บอกว่ามันยังมีน้ำอยู่ไหม ผู้ชายสามสิบคนก็บอกว่ายังมีน้ำแล้วก็มีมากซะด้วยนะครับและชายคนที่อยู่ในถ้ำก็บอกว่าใกล้แล้วที่น้ำมันจะเหือดแห้ง แล้วก็ถามต่อบอกว่าไหนบอกฉันหน่อยสิถึงตาน้ำซุกอดตาน้ำซุกอดว่าเป็นยังไงชายสามสิบคนก็ถามว่าท่านอยากรู้อะไรเจ้าอยากรู้อะไรผู้ชายคนนั้นก็ถามว่าตาน้ำนั้นมีน้ำไหมแล้วผู้คนเนี่ยใช้น้ำนั้นในการลดพืชพืชผลการเกษตรของเขาหรือเปล่า ผู้ชายเหล่านั้นก็ตอบว่าอะไรมีน้ำจำนวนมากและคนที่อาศัยอยู่แถบนั้นก็ตักน้ำจากตาน้ำซุกอดเนี่ยในการลดน้ำให้กับพืชสวนของเขา แล้วชายคนนั้นก็บอกว่าก็เงียบไม่พูดอะไรต่อแล้วก็บอกว่าไหนบอกฉันหน่อยถึงนบียิลอุมมียีนไหนลองบอกฉันหน่อยถึงนบีที่เป็นนบีที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นที่ถูกส่งมายังประชาชาติสุดท้ายไหนบอกฉันหน่อยเป็นยังไงบ้าง ผู้ชายสามสิบคนเดิมเป็นคนคริสเตียนนะพี่น้องก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้นบีคนนั้นคือใครพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นออกเดินทางจากนครมักกะฮ์อพยพจากมักกะฮ์มายังนครมะดีนะห์แล้วนะครับและชายคนนั้นก็ถามว่าคนอาหรับต่อสู้กับเขาหรือยัง ผู้ชายสามสิบคนก็บอกว่าต่อสู้แล้ว นะครับและเขาก็ถามต่อว่าแล้วชายคนนั้นคือนบีคนนั้นทำยังไงนะครับผู้ชายสามสิบคนก็บอกว่ายังมีคนอาหรับอีกกลุ่มนึงที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามนบีท่านนี้ชายคนนั้นก็ตอบว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมนะครับผู้ชายสามสิบคนก็บอกเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วชายคนที่ถูกตึงกันถูกตึงอยู่ในถ้ำนั้นก็พูดบอกว่าการที่ปฏิบัติตามนบีท่านนี้คอยรุลละฮุมเป็นความดีงามสำหรับพวกเขาพี่น้องฟังนะผู้ชายที่ถูกมัดอยู่ในถ้ำเนี่ยพูดว่าอะไรการปฏิบัติตามนบีท่านนี้คือความดีงามสำหรับพวกเขาแล้วก็พูดว่าไงพี่น้องแล้วฉันจะบอกให้พวกเจ้ารู้ว่าฉันเป็นใครเขาบอกว่าอินนีอานันมาซีฉันนี่แหละคือมาซีห์มาซีห์ที่นี่หมายถึงใครหมายถึงดัจญาลนั่นเองและเขาก็พูดบอกว่าที่ rasulullah ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ฟังบอกว่าว่าอินนีอูชิกุอันยุซานะลีฟิลคุรูจแล้วใกล้แล้วใกล้เวลาแล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ที่เขาถามเนี่ยพอเขารู้ว่าใกล้เวลาแล้วหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตามที่เขาถามไปแล้วเนี่ยใกล้เวลาที่เขาจะได้รับการอนุญาตให้ออกมาจากถ้ำนั้นแล้วนะครับและเขาก็บอกฟาอัครุจูฟาอาซีรุฟิลอารดีและฉันออกมาแล้วฉันจะเดินทางไปรอบแผ่นดินนี้ฟาลาอะดอุกรยะตันอิลลาฮะบัตตุฮาฟีอัรบะอีนะไลละฉันจะเดินทางไปรอบผืนแผ่นดินนี้ในระยะเวลาเพียงแค่ สี่สิบวัน สี่สิบวันพี่น้อง แต่สี่สิบวันแบบนั้นจะรู้สัปดาห์หน้านะครับกอยละมักกะตะวะตอยบะยกเว้นเสียแต่นครมักกะกับตอยบะคือนครมะดีนะห์เท่านั้นที่ฉันเข้าไม่ได้ฟาฮูมามุฮัรรมะตานิอะลัยยะกินตาฮูมาเพราะเมืองทั้งสองเมืองนั้นถูกปกปักรักษาฉันเข้าไม่ได้ฉันถูกห้ามจากการเข้าสองเมืองนั้น และดัจญาลก็พูดบอกว่าทุกครั้งที่ฉันจะเข้าเมืองทั้งสองเมืองนั้น หรือเมืองใดเมืองหนึ่งเอสตักบาลานีมาลากุนบิยาดิฮิไซฟุซอนตันจะมีมาลาอิกะที่ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับดาบที่ชักพร้อมกับดาบที่ชักออกมาจากจากฝักเรียบร้อยแล้วนะครับยาซุดดูนีอันฮาจะมาปกจะมาห้ามจะมาขวางฉันมิให้ฉันเข้าสู่เมืองเมืองนั้นแล้วดัจญาลมันก็พูดบอกว่าวะอินนะอะลากุลลินักบินมินฮามาลาอิกะตุนยะฮรุซูนะฮาพูดว่าอะไรพี่น้องเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วทุกถนนทุกตรอกทุกซอกทุกซอยของนครมะดีนะห์และนครมักกะฮ์ allah ตะอาลาจะให้มีมาลาอิกะห์เฝ้าอยู่ถนนทุกทุกหนทางทั้งสองเมืองนั้นและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ใช้ไม้เท้าเนี่ย เคาะไปที่มิมบัตที่ท่านยืนอยู่และท่านก็บอกว่าฮาดีฮีตอยบะฮาดีฮีตอยบะฮาดีฮีตอยบะและนี่แหละคือนครมะดีนะห์คือเมืองตอยบะและนี่คือเมืองตอยบะและนี่คือเมืองตอยบะและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกฉันประหลาดใจในสิ่งที่ตะมีมิดดารีได้เล่าซึ่งสิ่งที่ตะมีมิดดารีเล่านั้นมันตรงกับสิ่งที่ฉันได้เล่าให้พวกเจ้าฟังแล้วใช่ไหมบรรดาซอฮาบะห์บอกใช่ครับท่านรอซูลได้เคยเล่าเกี่ยวกับดัจญาลได้เคยเล่าเกี่ยวกับนครมะดีนะห์และนครมักกะห์ให้แก่บรรดาซอฮาบะห์ฟังซึ่งเป็นเรื่องราวที่ตรงกับสิ่งที่ตะมีมิดดารีมาเล่าฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายดัจญาลนั้นเป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะห์ซึ่ง allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปล่อยมันออกมาก่อนที่จะถึงวันกิยามะห์มาเพื่อสร้างความเสียหายเพื่อสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินนี้และเป็นการทดสอบบ่าวของพระองค์ในช่วงเวลาสุดท้ายฉะนั้นแล้วเนื้อหาที่เหลือนั้นเดี๋ยวเราค่อยเรียนต่อกันในสัปดาห์หน้านะครับอินชา allah ตะอาลานะครับเดี๋ยว นะครับ